สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีนะคะ แฟนเพจนะคะ เต็นท์รถบ้านน้องปายวันนี้นะคะ อยู่กับเซลล์มะนาวนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวนาวจะพาแฟนเพจนะคะ ลูกค้าทุกท่านทุกคนเลยที่ กดติดตามเพจเรามานานแล้ว หรือใครที่แบบเพื่อนเพิ่งจะแชร์มาเห็นจากการแชร์ของเพื่อนคุณ คุณดูคลิปนี้เลย ดูรีวิวนี้เลยนะคะ วันนี้นาวจะนำเสนอคันนี้ค่ะนะคะ เป็นรถ Toyota Avanza คือ คันนี้นะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ นั่งได้เจ็ดท่านเจ็ดคนจัดได้ว่าเป็นรถครอบครัวนะคะ เป็นรถครอบครัวเลยคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะคะ สวยมาก ปี สองพันสิบห้า สีดำคือแบบดูดีมากเลยอ่ะ นี่นะโฉมนี้นะโฉม สิบห้า นะคะ สภาพดีมากนะ สวยงามตามท้องเรื่องใครที่กำลังมองหา Avanza นะคะ อยากได้รถ Avanza ราคาถูกๆ วันนี้นาวมาให้แล้ว นาวทำราคามาให้แล้ว เดี๋ยวมาฟังกันว่าราคาเท่าไหร่นะคะอ่ะ แต่กล้องแผ่นรอบๆรถเลย รถจะเป็นทรงเหมือนแบบ มินิแวนอะคือแบบ นั่งได้เจ็ดคนเจ็ดที่นั่ง แล้วก็เครื่องยนต์พันห้าประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดน้ำมันมากบอกเลยนะ ไม่ใช้งานวิ่งอยู่ หนึ่งแสนกับอีก เก้าพัน กิโลนะคะ ใครที่อยากได้ Avanza นะ รถปี สองพันสิบห้า เฉลี่ยแล้วรถ ห้า ปี ห้า ปีวิ่งแสนโล วิ่งปีละแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะ ถือว่าใช้ไม่เยอะนะคะ อ่ะ นะคะ มาดูรอบๆกันเลยดีกว่านะ นี่นะ พี่นาเปิดให้ดู หนึ่งจุดห้า รุ่น E อ่า ภายในนะคะ คือทรงรถเนี่ยคือ เปิดขึ้นมาปุ๊บนี่ข้างในไม่ต้องกลัวเลยว่าเฮ้ยจะร้อนไหมจะอะไรยังไงแอร์ถึงแน่นอนนะแอร์ถึงแน่นอนแล้วก็ เบาะก็พับได้เบาะพับได้นะคะเผื่อว่าจะวางของเหลืออะไรนะคะ รถเรารับประกันนะคะไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะทางเต็นท์รถบ้านน้องปายรับประกันให้ลูกค้านะคะ สวยมากคันนี้นะอยากให้ใครที่กำลังมองหารถ เอางี้ดีกว่าคันนี้เดี๋ยวให้ราคากันไปเลยราคาพิเศษ เดี๋ยวให้ราคาพิเศษคุณดูให้จบรีวิวคุณดูให้จบรีวิวนาวแจ้งราคาพิเศษคุณแน่นอนนะคะอ่ะแต่กล้องแพนเข้ามาด้านในให้พี่นาวนิดนึงค่ะ ด้านในเนี่ยจะเห็นได้ว่าเวลาเข้ามาแล้วเนี่ย คือยกขาขึ้นสมมติมีผู้ใหญ่หรือเด็กไม่ได้ขึ้นแบบหลาย step นะก้าวขึ้นมาทีเดียวคุณนั่งได้แล้วนะก้าวขึ้นมาทีเดียวคุณนั่งได้แล้วคือรถสวยมากและคันนี้บอกเลยว่าสภาพดีมาก นะคะสภาพดีมากฝ้าหลังคาเอ่ยเบาะเอ่ยคือแทบจะไม่ได้ใช้เลยเบาะเนี่ยคือแบบ เจ้าของดูแลดีนะคะเจ้าของดูแลดี อ่ะมานะคะ ชมด้านหน้ากันบ้างนะคะนี่เลยเกียร์ออโต้นะคะแอร์ก็แอร์มือหมุนปกติทั่วไปนะคะ เครื่องเสียงวิทยุนะคะฟังเพลงอะไรได้ตามปกติเสียบสาย ยู เอส บี ได้นะคะตรงนี้ก็เป็นออโต้หมดแล้วนะกระจกนะคะ อ่าออโต้หมดแล้วนะ อ่ะออปชั่นด้านในก็ใช้ง่ายนะคะคุมโทนด้วยสีดำนะคะเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ อ่ะมาฟังราคากันเลยดีกว่านะ วันนี้นะคะเซลนาวจะมาขาย Toyota Avanza คันนี้นะคะในราคาแค่ จากปกติแล้วนะคะราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทวันนี้คุณดูกับนาวรีวิวนี้แล้วนาวขายคุณแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทใครที่สลิปคาร์บอนและมาหาเซลล์มะนาวที่เต็นท์รถบ้านน้องปายเป็นที่แรกนาวลดราคาให้อีก หนึ่งหมื่น คันนี้นาวจะขายคุณแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะเดี๋ยวฟรีกล้องติดหน้ารถยนต์ฟรีร่มฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีขัดเคลือบสีให้โอ้โห จัดได้ว่าของแถมก็เยอะนะราคาก็ถูกคันนี้นะคะฟรีดาวผ่อนแค่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะผ่อนแค่ เจ็ดพันแปดร้อย บาท เจ็ดพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพันแปดร้อย นะคะคุณได้รถครอบครัวไปใช้อยากให้รีบมาจัดก่อนก่อนที่จะสิ้นอ่าสิ้นพฤศจิกายนนะคะเพราะว่าช่วงนี้จัดไฟแนนซ์ผ่านง่ายมากเอกสารที่ใช้ในการจัดไฟแนนซ์มีสี่อย่างบัตรประชาชนทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือน statement ย้อนหลังหกเดือนนะคะค้าขายออกรถได้เพียงแค่เราไปตรวจสอบหน้างานของคุณหน้ากิจการของคุณเท่านั้นนะคะใครสนใจนะคะใครสนใจก็ฝากชื่อฝากเบอร์โทรให้นาวใต้นี้เลยหรือนะคะโทรหาเซลล์มะนาว ศูนย์ หก ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า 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 นะคะ ติดต่อนาวได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์ให้นาวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ที่อยู่มันใช่